สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าทำไมวงร็อกระดับตำนานอย่าง The Crackers ถึงยุบวงไปอย่างปริศนาในปี 1995 ผมจะเล่าความลับที่ถูกปิดบังมาตลอดให้ฟัง ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องยาเสพติด ทะเลาะเบาะแว้ง หรือปัญหาการเงินใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ ผมบังเอิญได้ยินบทสนทนาของอดีตโปรดิวเซอร์วง The Crackers เมื่อไม่นานมานี้ รู้ไหมทำไมพวกเขาถึงแตกข้อกัน เขาถามเพื่อน ก็เพราะเรื่องหมาต่างหาก หมา ใช่ครับ หมา นักร้องนำวงเดฟ ดันไปตกหลุมรักหมาของมือเบสริกเข้าอย่างจัง ถึงขั้นขโมยมันมาเลี้ยงเอง ริกโกรธมาก แกเอาน้องบราวนี่ของฉันคืนมานะ ริกตะโกนใส่เดฟในการซ้อมครั้งสุดท้าย ไม่มีทางน้องบราวนี่ชอบฉันมากกว่าแก เดฟตอบกลับ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นชนวนระเบิดวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวงหนึ่งในประวัติศาสตร์ นี่แหละครับ ความลับที่ถูกปิดบังมาตลอดของ The Crackers บทเรียนคือ อย่าประเมินความรักที่คนมีให้สัตว์เลี้ยงต่ำเกินไป